สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการรีวิวสินค้ากลุ่มสินค้ากลุ่ม Small App นะครับอีกหนึ่ง อี พี นะครับซึ่งวันนี้นะครับจะมารีวิวเป็น หม้อหุงข้าวนะครับของ Anitech นะครับขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับก็เหมาะกับครอบครัวนะครับอยู่กัน สามสี่ คน ห้า คนได้สบายนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับหม้อเอ่อ หม้อหุงข้าววันนี้นะครับมีอะไรบ้างในกล่องนะครับอ่านะครับ เปิดมานะครับอ่ามีหม้อหุงข้าวแน่นอนแล้วก็มีเป็นคู่มือ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับใน นะครับ เปิดนะครับฝาหม้อเข้ามานะครับก็จะเจอเป็นอันนี้เป็นซึ้งนะครับซึ่งเอาไว้อุ่นอาหารอะไรพวกนี้ได้นะครับหรือว่าจะทำเมนูอย่างเช่นนึ่งขนมจีบอะไรเงี้ยนะครับนึ่งได้นะครับอุ่นกับข้าวได้นะครับเวลาที่เราหุงข้าวอยู่ นะครับเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีอ่าอันนี้มีถุงนะครับเป็น พวก ใบรับประกันอยู่นี้นะครับมีทัพพีแค่หนึ่งอันปลั๊กนะครับมีแก้วตักข้าวนะตวงข้าวนะครับ ให้หนึ่งชุดนะครับ ก็มีเท่านี้ก็มีหม้อนะครับหม้อตัวนี้นะครับอของเขาเนี่ยความพิเศษก็คือเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ เคลือบสาร non-stick นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูอ่าเคลือบสาร non-stick นะครับสีเทาๆเห็นไหมนะครับมันจะทำให้ข้าวไม่ติดหม้อนะครับแล้วก็ล้างง่ายนะครับทำความสะอาดได้ง่าย นะครับ แน่นอนว่าการรีวิวมันไม่มีแค่นี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวจริงๆนะครับจากหม้อหุงข้าวนี้กันนะครับไปเลย อ่ะโอเคนะครับเราก็ทำการใส่ข้าวไปแล้วเรียบร้อยนะอันนี้เป็นข้าวข้าวหอมมะลินะครับก็ใส่น้ำเรียบร้อยตวงเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนมันสุกแล้วนะครับจะหุงขึ้นหม้อ ไหมนะครับแล้วก็จะสวยไหมข้าวจะติดหม้อไหมนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับประมาณอีกประมาณสัก ไม่เกินสามสิบนาทีน่าจะได้ เอ่อน่าจะได้เห็นกันนะข้าวน่าจะสุกเรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคนะครับผ่านไปนะครับจริงๆผ่านไปประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีไม่เกินไม่ถึงสิบห้านาทีด้วยครับข้าวสุกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวมาเปิดหม้อกันนะครับด้านข้างลืมบอกนี่ตรงนี้จะมีที่เสียบทัพพีด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องวางบนฝาอะไรให้มันเลอะเทอะนะครับแล้วก็ลืมบอกนะราคานะครับปกติราคาเก้าร้อยยี่สิบบาทนะลดเหลือห้าร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูข้าวนะครับ เป็นไง สวยงามนะครับเดี๋ยวดูข้าวนะครับ นี่ครับไม่ติดหม้อนะครับอ่ะดูนะครับนี่ดูนะนะครับไม่ติดหม้อนะครับไม่ติดหม้อเห็นไหมครับ นี่ครับไม่ติดหม้อล้างง่ายทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เพราะมันเคลือบสารนอนสติ๊กมาแล้วนะครับ นะครับข้าวสวยเลย นะครับ เป็นข้าวหอมมะลิ นะครับ โอเคนะครับสำหรับนะการรีวิวนะครับหม้อหุงข้าว Anitech นะครับรุ่นนี้นะครับนะครับต้มได้นึ่งได้ทำน้ำซุปอะไรได้หลายอย่างนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับใน อี พี หน้านะครับมาดูกันว่าเราจะรีวิวอะไรกันต่อนะครับก็สำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ